สวัสดีครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศที่เรากำลังเดินทาง ไปกินกาแฟข้างถนนบรรยากาศสิเป็นจั่งใดติดตามกันได้ นี่ร้านนี้เพิ่นติด ตะกร้าหรือว่าแปลงข้าวเลยเดะครับ เนี่ยบรรยากาศดีดี อากาศก็ดี นี่กำลังสิลงรถ ย่างไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตามมาจ้า นี่ โอ้ย ลมก็พัดชุยชุยบรรยากาศก็ร่มรื่น นี่กาแฟริมทาง นี่อุปกรณ์ในการเฮ็ดกาแฟ เอานั่งจักบาทเบิ่งดู อู้ย โต๊ะเพิ่นก็เฮ็ดเอาะเตาะ เป็นตาฮักโพดเนาะโต๊ะเพิ่นก็ได้ นี่ติดป้ายกาแฟสด อันนี้ ไปไสก็ชงกาแฟได้บ่สิไปเที่ยวไปไสนี่บรรยากาศชมทุ่งนา นี่นั่งท่าจักคราวก่อน ปุ้ย สิได้กาแฟง่ายบ่น้อนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บน้อ พู้นเบิ่งอุปกรณ์เพิ่นเฮ็ด โอ้ย ร้อนลุยลุย นี่อุปกรณ์ในการชงกาแฟ อยากได้หยังก็สั่งได้ ลาเต้ coffee กาแฟร้อน กาแฟเย็นก็มีพู้น มีฮอดกระทะหม้อต้มเพิ่นพรวดลวงๆๆๆอยู่ บรรยากาศก็ดีดี ลมซุยซุย เขาเรียกว่าบรรยากาศกาแฟเคลื่อนที่ สิไปไสก็เอาไปได้ ผู้ใดผ่านมาผ่านไปก็สามารถมาบริการกันได้เด้อ นี่ โอ้ อุปกรณ์เนี่ยได้กาแฟมาแล้ว หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลาเต้ โอ้ ซดเบิ่งจักบาทเบิ่งนะ ดูดๆ จุดๆๆๆๆ โอ้ย ชื่นใจดีแท้ ว้าย ยกโป้ให้เลย เห็นบ่บรรยากาศติดถนน จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บุ๋มเด้อจ้าเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งบรรยากาศอิหยังก็ติดตามกัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนจ้า บ๊ายบายจ้า